บ้านเรือนใดไม่มีการสวดมนต์ บ้านเรือนนั้นก็ไม่มีเทวดารักษา เทวดาชอบฟังเสียงสวดมนต์ เพราะพระพุทธมนต์เป็นมงคลสูงส่ง เป็นมงคลแก่บ้านเรือน สถานที่และจิตใจ ผู้สวดมนต์เป็นประจำ ก็ย่อมได้รับความคุ้มครองรักษาจากเทพพรหมผู้ได้ส่วนร่วมสดับรับฟังด้วย ขอน้อมกราบคุณพระพุทธ พระธรรม พระสงฆ์ คุณพ่อแม่ ครูบาอาจารย์ และสวัสดีท่านผู้ฟังกัลยาณมิตรทุกท่าน สำหรับหัวข้อที่น่าสนใจในวันนี้ เราจะมาพูดถึง พุทธมนต์ขับของเสีย ก็คือการสวดมนต์ ท่านผู้ฟังเคยสังเกตไหม ขณะที่ท่านผู้ฟังสวดมนต์อยู่ เกิดอาการหาวบ้าง เหงื่อไหลออกตามรักแร้บ้าง มีอาการผายลมบ้าง มีอาการตัวโยกหรือร้องไห้บ้าง ท่านผู้ฟังเคยเป็นกันไหม และวันนี้เราจะมาไขคำตอบกันว่า สาเหตุทั้งหมดนี้เกิดจากอะไร ลูกศิษย์ถาม หลวงปู่เจ้าคะ อยากให้หลวงปู่ส่งเคราะห์หน่อย เพราะเวลาสวดมนต์ภาวนา ตามันก็จะหนัก ลืมไม่ขึ้นหลายวันมานี้แล้วค่ะ หลวงปู่ ถ้าโยมจะสวดก็เอาน้ำล้างหน้าล้างตา ทำจิตให้เบิกบานเสียก่อน ทำจิตเบิกบานแล้ว เราถึงจะไปสวดมนต์ แล้วการสวดมนต์โยมก็อย่าบริโภคอาหารมากจนเกินไป มันจะไปดึงทำให้กิเลสมันมีกำลัง เพราะการสวดมนต์ พอโยมสวดมนต์กิเลสมันไม่ชอบ เพราะสวดมนต์แล้วมันจะรู้สึกรำคาญ มันจะต่อต้านทันที เข้าใจไหม อะไรต่อต้านบ้าง โยมฟังไว้ให้ดีนะ พอขณะที่โยมสวด มันมีการสั่นสะเทือน อะไรสั่นสะเทือนได้บ้าง มันมีกายเทพกายพรหม เปรตอสุรกาย สัตว์เดรัจฉาน มันได้รับรู้สั่นสะเทือน พอมันสวดมนต์เข้าไปนี่ ไอ้โรคภัยไข้เจ็บอะไรนี่ มันถูกมีปฏิกิริยา ถูกพุทธมนต์ มันขับออกมา มันจะเรียกว่าดึงรั้งกัน รู้สึกอึดอัดกระอักกระอ่วน ขั้นแรกจะเป็นอย่างนี้ แต่เมื่อเราสวดมากๆเข้า มากๆเข้า ลมหายใจเริ่มโล่ง ท้องเริ่มโปร่งสบาย เหงื่อไหลออกรักแร้บ้าง ทวารรูขุมขนบ้าง ตดบ้าง ผายลมบ้างอย่างนี้ นี่แหละ เขาเรียกว่าพุทธมนต์ขับสิ่งไม่ดีออกมา เขาเรียกว่าขับของเสียเข้าใจไหม นั้นการสวดมนต์เขาเรียกเป็นการขับของเสีย เพราะในขณะที่เราสวดธาตุดิน น้ำ ไฟ ลม ลมปราณ มีไหลเข้าไหลออกอยู่ตลอดเวลา เขาถึงบอกว่าตอนที่เราสวดมนต์ทำไมมีเหงื่อออกได้ เพราะเราใช้กำลังจากภายใน แสดงว่าภายในของเราอะไรที่ไม่ใช่ของดี มันก็จะออกมาด้วย ถ้าตอนแรกกำลังที่โยมสวดยังไม่ดี โยมอาจจะยังสวดไม่จบ เพราะกำลังเราอินทรีย์เรายังไม่พอ บุญกุศลที่เราจะตั้งมั่น ดังนั้นการที่เราจะสวดมนต์อะไรก็ตาม ขอให้โยมนั้นจงขอขมาพระรัตนตรัย แผ่บุญกุศลเสียก่อน ตั้งจิตอธิษฐานว่า ในขณะต่อไปนี้ ข้าพเจ้าจะขอสวดมนต์เจริญภาวนาจิต เพื่อถวายเป็นพุทธบูชา ธรรมบูชา สังฆบูชา แด่พระรัตนตรัย แด่ครูบาอาจารย์ทั้งหลาย ต่อเทพพยดาเจ้าทั้งหลาย อันว่าบุคคลใด ดวงจิตวิญญาณใด ที่มีบุญวาสนา ที่มีบุญสัมพันธ์กับข้าพเจ้า มีบุพกรรมกับข้าพเจ้า ที่พอจะรับบุญกุศลจากข้าพเจ้าได้ ขอจงมาสดับรับฟัง มาโมทนาจิตกับข้าพเจ้าด้วยเทอญ อย่างนี้เทวดาหรือคนที่เขาชอบสวดมนต์ที่เขาอยู่ในเมืองบางบทก็ดีอะไรก็ดี เขาก็จะมานั่งสวดมนต์ร่วมบุญบารมีกับเราไปด้วย ทำไมเขาถึงบอกให้อัญเชิญเทวดาว่า สักเคกาเมจารูเป เพราะอะไร เขาเรียกว่าอัญเชิญนอบน้อมต่อเทวดาทั้งหลายที่อยู่ณนภาอากาศ หรือที่อยู่ณสถานที่ตรงนั้น เคหสถานบ้านเรือน หนองคลองบึง ต้นไม้ใบหญ้า ยอดเขาพระนครคีรี ยอดเจดีย์ ต้นโพ เหล่านี้ล้วนมีเทวดาสถิตสถานอยู่ทั้งนั้น และเมื่อเรานอบน้อมแล้ว ในขณะที่เราสวดมนต์นอบน้อมไป แล้วมีเทวดามาล้อมรอบมาก ย่อมเป็นเกราะป้องกันภัยอย่างดี แล้วมนต์ที่เราสวดไป ย่อมมีอานิสงส์ไปได้ไกล เพราะมีเทพเทวดามาโมทนาสาธุ มาเป็นพยานอย่างมากนั่นเอง บางครั้งถ้าเรามีความรู้สึกว่า ยิ่งตอนขณะที่เราสวดมนต์ไป มีอาการขนลุกวาบวาบซาบซ่านนั้นแล ให้รู้ไว้เถิดว่า เพราะเรียกว่ามีคนที่มีร่างกายทิพย์มาอยู่ใกล้ตัวเรามากนั่นเอง มีพลังงานมาอยู่มาก เข้าใจไหม ดังนั้นมนต์เป็นของสูง คนที่จะสวดมนต์ได้ จิตต้องมีกุศลเกิดขึ้นแล้ว บารมีเก่าได้เกิดขึ้นแล้ว แต่ถ้าคนบอกว่าสวดเป็นประจำอยู่แล้ว เลยไม่รู้สึกอะไร อันนี้เขาเรียกว่าชิน ชินในการทำความดี คนที่สวดมนต์อยู่เป็นประจำเช้าและเย็น อยู่ตลอดเวลาจนกว่าสิ้นอายุขัย เขาก็สามารถย่อมเข้าถึงพระนิพพานได้เช่นเดียวกัน เพราะอะไรรู้ไหม เอาแค่สวดมนต์อย่างเดียว เพราะว่าในขณะที่สวดมนต์อยู่ จิตไม่เป็นเวรเป็นภัยกับใคร กายไม่ไปทุศีล ประทุษร้ายใคร มโนจิตก็ไม่คิดอาฆาตพยาบาทกับใคร เพราะว่ามีจิตตรงต่อบทสาธยายมนต์ที่เป็นมงคลกสูตรอยู่ จิตในขณะนั้นเป็นสมาธิ จิตในขณะนั้นเป็นฌาน จิตในขณะนั้นเป็นเมตตา จิตในขณะนั้นเป็นมุทิตา จิตในขณะนั้นเป็นอุเบกขา อย่างนี้เรียกว่าจิตเจริญเป็นพรหมวิหาร เมื่อจิตเป็นพรหมวิหารอย่างนี้ การที่จะเข้าถึงคุณงามความดี การที่จะเข้าถึงการบรรลุธรรม มันก็จะเกิดได้ง่าย เมื่อทว่าโยมสวดมนต์ไป สวดมนต์ไป ภาวนาไป จิตเกิดปัญญาขึ้นมาแล้ว เห็นธรรมขึ้นมาแล้ว มันก็จะบรรลุธรรมตอนนั้น สิ้นทุกข์สิ้นชาติ สังขารตอนนั้นได้เช่นเดียวกัน ถ้าโยมเชื่อมั่นในพุทธมนต์ เพราะการจะบรรลุธรรมมีอยู่5วาระด้วยกัน วาระแรกก็คือการเจริญมนต์ วาระที่2ก็คือการฟังธรรม วาระที่3ก็คือพิจารณาธรรม วาระที่4ก็คือการแสดงธรรม วาระที่5ก็คือการเจริญวิปัสสนาญาณ เข้าใจไหม ขอน้อมกราบคติธรรมคำสอนครูบาอาจารย์ ขอขอบพระคุณและขออนุโมทนาสาธุสำหรับผู้ที่ได้จัดทำเรียบเรียงเนื้อหาข้อมูลดีๆแบบนี้ มาให้กับท่านผู้ฟังได้รับฟังกัน หวังว่าท่านผู้ฟังคงจะได้รับประโยชน์ข้อคิดในเรื่องนี้ไม่มากก็น้อย สำหรับวันนี้ทีมงานมัจฉาเสียงธรรม ขอขอบพระคุณค่ะ